พี่โอ๊ตความสัมพันธ์กับพี่ซันนี่ยังไงคะ
กับพี่ซันนี่ยังไงคะตอนนี้
ทำไมฮะขาดสะบั้นเลยยังไง
ตอนนี้มาสะบั้นอีกรอบนึงแล้ว
มันไปด่าผมเหรอมันไปด่าผมในรายการ
ไม่ เขาแบบคบหากัน
คนก็ชงกันเยอะว่าเอ อ ผีจะผลักกว่า
ผมกับนี้เหรอ
เอา
เออ
ผีจะผลักไป
ใคร
กูคิดไว้แล้วนะในใจเนี่ยคิดไว้แล้ว
ใช่ไหม
ใคร
จะบอกนะว่าของจริงอ่ะ
ใครลือ
มึงกับสานี้แน่นอนเลย
มีมีลือมามีลือมาว่าแบบ
ผีผีผีมันจะผลักไปกว่านี้หรือเปล่าคะ
ผีเคยผลักแล้ว แต่ผลักออกจากกัน คือคือผีบ้านผีเรือนเขาก็ยังบอกเลยว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ปัญหาของผมสองคนแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันคือปัญหาของสังคม คือเข้าใจไหมมันจะต้องส่งทีมเอเวนเจอร์มาปราบ สองคนนี้นะอย่าให้มันเกิดขึ้นจริงๆผมเป็นเพื่อนที่รักกันมากแล้วก็ จะให้พัฒนาไปเป็นแบบนั้นนะมันคงอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ว่าเป็นเป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็จริงๆผมสนิทกันเป็นสิบปีแล้วมันก็เลยเล่นถึงเนื้อถึงตัวเล่นกันแบบสนุกโดยที่ไม่ต้องเกรงใจกันเต็มที่อะไรเงี้ยจริงๆเป็น
อืม
ไม่
เพื่อนที่รักกันมาก
ไม่มีฝืนผีมั้งเหรอคะพี่
โอ้มันมันโอ้ยมันโอ้ยมันน่า มันน่ากลัวผีนะ
ผีผลักมาเราผลักกลับอย่างเงี้ย
คือ คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะพี่บอกเลยบรรลัย
อ่
เออ
นะเราอย่าให้มันเกิดขึ้นเลยเอาเป็นเพื่อนแบบนี้ดีแล้ว
า
ซานี้ถึงก็บอกว่า
คือนี้โอกาสมันคือศูนย์มันไม่มีเลูย
ศ นย์
ซานี้
หรือว่าเราพูดไปในรายการไว้ใช่ไหมว่าบอกว่าถ้าอายุสามแปดแล้วยังไม่มีผัวไม่มีเมียกันก็จะแบบมาจุ่มกัน
อยู่ด้วยกัน
ขอขยับไปสักสี่สิบได้ไหม โอ้อีกสักหน่อยนึงอีกสักหน่อยนึงแต่ว่าจริงๆแล้ว เราอยากจะคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไว้มากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันมันจะพลัดจับผลูอะไรไปเนี่ยแล้วมันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันลำบากเพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ซานี้เสียใจไหมเนี่ยพี่ตอบขนาดนี้
ซันนี่เสียใจไหมหรอ
หรือเปล่า
เออมึงปฏิเสธเขาแบบนี้ไม่
ไปถามมันนะเผลอๆมันตอบแรงกว่านี้อีก
ซาซานี้บอกว่าอยากเห็นนรกเหรอ
อ๋อ
ใช่ไปถามมันนะเผลอๆมันตอบแรงกว่านี้อีกอันนี้จริงๆมันโอ้มันมันเป็นคนน่ารักแล้วก็จริงๆเราชอบนี้ตรงที่นี้มันเป็นคนขยันทำงานมากแล้วก็วันที่เราเลือกนี้มันเป็นพิธีกรคู่กันเนี่ยวันนั้นอ่ะนี้เองก็ตบปากรับคำแบบไม่ถามเลยว่าให้ทำอะไร
อืม อืม
แบบ say yes มาเลยแล้วก็เนี่ยพอจนถึงวันนี้ก็ยังกลับมานั่งคุยกันว่าเออแบบขอบคุณนะที่วันนั้นแบบตอบตกลงมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๊อปมีลุ้นไหมคะให้คู่นี้เขายังไงคะ
อ่าความพี่ความไม่ดีพี่ป๊อปหน่อยครับคู่นี้
พี่ป๊อปเห็นอะไร
คือเอาจริงๆแล้วผมว่ามันมีโอกาสแหละเพราะเมื่อกี้เขาหลุดเขาหลุดปากมาแล้วว่าเขาชอบซานิ
ยังไงคะ
เอ้ย
ที่ทำงานเก่ง
อ้าว ถ้ามึงตอบขนาดนี้ก็นักข่าวก็ไม่ต้องถามกูก็ได้ ก็ถามมึงไปเลย
กูหางานให้
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่พอมีชอบอย่างอื่นไหมคะในตัว
อะไรนะ
มีชอบอย่างอื่นในตัวซานิอีกไหมนอกจากทำงานเก่ง
ผมหรือมัน
อ๋อ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
อ๋อชอบอย่างอื่นอะไร
อ๋อ อ๋อไม่ได้ชอบอย่างอื่น ไม่ได้ชอบอย่างอื่นแต่ว่านี่เป็นคนน่ารักนี่เป็นคนน่ารักนี่เป็นคนน่ารัก
เออ
แต่พี่พี่พี่ป๊อปอยู่ใกล้พี่ป๊อปรู้สึกว่าเขาพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อืมเออผมขอให้เรื่องนี้ผมเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
เฮ้ย
อ่า
ตอบให้ โอ้ตอบแบบดารา วาย ทู เค
อ่าเดี๋ยวตอบให้เลยเดี๋ยวตอบไปเลย
โอ้เก้าศูนย์สุด
เออเออเอออ่ะแสดงว่าประเด็นนี้ไม่ได้ละก็คือหยุดเล้
ไม่ได บ่ได้บ่ได้จริงๆ
ย เออแล้ว
ปล่อยมันไม่เถอะ
แล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงคะ
หัวใจโอเคครับยอดเยี่ยมตอนนี้มีความสุข happy ดี
อ่า
ค่ะก็คือมีมีมีคนดูแล
ครับผม มีก็มีคนคุยแล้วก็ดูดูกันไปว่าแบบจะ work ไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้มันอยากให้มันโอเคทุกอย่างก่อนแล้วก็แต่จริงๆเราไม่ได้ปิดนะผมเป็นคนไม่ไม่ปิดอยู่แล้วผมแบบ
อ่า
ก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ก็แบบไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยไม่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 ได้เป็นคนห่วงเรื่องส่วนตัวแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะพูดเรื่องส่วนตัว กับคนอื่นเราจะพูดกับเพื่อนมากกว่าแล้วก็เพื่อนๆรอบๆตัวก็จะเห็นว่าโอเคถ้าเรา happy มีความสุขเพื่อนๆก็ happy ไปด้วย
เออพี่พี่โอ๊ตกำลังว่าพวกหนูอย่าอย่าอย่ายุ่ง
เออ
ไม่ไม่ถามได้ถามได้ถามได้ไม่เราถามได้เราก็จะตอบในในแบบในในแบบของเราตรงที่ว่าแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าบางทีเราพอมันพูดไปใช่ไหมพอถึงเวลาเดี๋ยวพอมันเลิกมันก็ต้องมานั่งอันนี้อีกไงก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยอย่างเงี้ยมีความสุขดีกับที่เป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็ถ้ามันจะใช่มันก็จะใช่เองแต่ถ้ามันจะไม่ใช่จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเดี๋ยวก็ต้องมานั่งอธิบายเลิกกันเพราะอะไรอ่ะเนี่ยมา
สาเหตุใด
เออ
อุ้ยต้องความรัก
ๆ
เนี่ย
แต่ว่าการการสนิทกับพี่นี้มันไม่ได้มีผลใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยไม่อาจจะมีบางคนที่เราคุยเข้าใจผิดหรืออะไร
เออ
ไม่ไม่เลยไอ้นี้เนี่ยช่วยดูด้วยซ้ำ
อืม
ไอ้นี้เนี่ยเป็นคนช่วยดูเป็นคนสแกนเลยแล้วก็จะบอกว่าคนนี้ได้
อืม
คนนี้ไม่ได้คนนี้ดีคนนี้อ่าถ้าจะเริ่มเอ๊ะมันจะเริ่มมาทักแล้วว่า เฮ้ยมึงกูว่า แปลกแปลก
อะไร
เออ
ยังไงนะ
แปลกแปลก
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ถามเนอะสาวๆเขาไม่ถามเนอะว่าแบบสนิทกับพี่เนทจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
สแกนมากี่คนแล้วเนี่ย
อุ้ยเอางี้ผมว่าทุกคนอ่ะถ้าเห็นผมเจอแบบนี้อ่ะที่ไม่ได้ทำงานอ่ะคนก็จะรู้เลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันสนิทกันมากมันเล่นหัวเล่นห่างกันแล้วมันก็แบบมันมันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องเคลือบแคลงเลย
กับคนที่คุยคนนี้พี่นีให้ผ่าน
นี่นี่ให้ผ่านนี่บอกโอเคนี่บอกโอเคแต่มันก็คอยดูอยู่ห่างๆตลอด
ประชดเปล่าโอเคแบบนั้นประชดเปล่า
ไม่ไม่ไม่
โอเค หางานให้
โอเค
ชีวิตก็รุ่งธุรกิจก็ดีแล้วมาแกมเมอร์ก็ได้ไงเกมเมอร์ได้ยังไง
โอเค เกมโอ้โหมันคือจริงๆตอนนี้ บริษัทก็เติบโตมากครับแล้วก็กำลังย้ายออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศใหม่ก็เราก็จะเพิ่มสเกลเป็นประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบคนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้กำลังจะเริ่มขยายมากขึ้นแล้วก็ก็เริ่มบุกธุรกิจเกมมากขึ้นตอนนี้ จริงๆพูดได้แล้วว่าตอนนี้เริ่มทำบริษัทใหม่จัดตั้งขึ้นมาใหม่เป็นชื่อบริษัทว่า Bonfire
อืม
เป็นบริษัทที่เราจะเริ่ม ผันตัวเป็นเกม Publisher คือเราจะซื้อเกมต่างประเทศมาเปิดเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวบริษัทแล้วก็เปิดตัวเกมแรกที่เราเอาเข้ามาเปิดด้วย
ว้าวซ่า
ก็คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ คือนอกจากโคตรพูที่แบบครบวงจรความบันเทิงเป็นหลัก
เป็น ใช่ครับก็เพิ่มเพิ่ม segment ของเกมเข้าไปด้วย
อ่ะโอเค
เอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลดอยู่แล้ว
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์